สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ผมได้รถบ้านมาหนึ่งคันนะฮะถึงบ้านแล้ว คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับ เป็นรถเดิมๆนะครับผม รถบ้านแท้นะฮะ ไม่เคยผ่านการรับจ้างนะครับผม มือแรกตั้งแต่ป้ายแดงมาเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชมนะครับผม คันนี้ รถประมูลมาได้นะครับคันนี้ นะครับ ก็ไมล์ที่แสนเก้านะครับคันนี้ครับผมจะให้พี่น้องชม นะครับ อันนี้คือรถบ้านนะครับผม ผมถ่ายนะครับ แบบไม่ต้องใช้แอปนะฮะ อันนี้คือเป็นกล้องสดๆนะครับผม ก็ให้พี่น้องชมกันเลยนะครับ นี่เป็นรถบ้าน นะครับ สองพันสิบสาม นะครับผม สวยๆเลยนะครับ สะอาดๆเลยนะครับผมคันนี้ คอนโซลก็จะมีตำหนิตรงตรงจุดนี้นะครับผมนะฮะหนึ่งจุดนะฮะ แล้วก็ตรงนี้หนึ่งจุดนะครับผมนะฮะ เบาะนะครับผมนี่เลยนะครับผมนี่นะฮะ เบาะหนังแท้ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ คอนโซลนะครับสะอาดสะอาดนะครับผมนะฮะสะอาดเลยนะครับ นี่สะอาดเลยนะครับ เยอะเพดานหลังคาสะอาดกริบเลยนะครับผมสวยนะครับสวยนะครับสะอาด โลโก้ตั้งแต่อยู่กับโรงงานนะฮะนี่นะครับผมที่มาจากโรงงาน ครับนี่ นะครับยังอยู่เลยนะครับ ครับ สะอาดนะครับผมรถบ้านจะสะอาดนะครับน่าขับนะครับน่านั่งนะครับ รถไม่มีชนไม่อ่ารถมีชนหน้ามานะครับผมเก็บงานเรียบร้อยนะครับผม อ่าชนช่วงนี้นะครับผมนะฮะ คานเป็นคานเดิมนะครับผมคานเดิมตัวนี้เป็นคานเดิม นะครับสอยช่วงล่างๆนะครับผมนะครับเก็บงานเรียบร้อยนะครับ เก็บงานเรียบร้อยฝากระโปรงหน้านะครับผม เพิ่งมาถึงบ้านเมื่อคืนนี้นะครับผมนะฮะ ราคาตั้งไว้หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมนะฮะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทอันนี้คือรถบ้านเด้อพี่น้องนะครับไม่ใช่แท็กซี่ครับผม ไม่แสนเหมือนอ่าไม่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นกิโลนะครับ นี่ เออน้ำมันผมว่ามันเยอะประหยัดไหม เติมมาวันนี้โอ้เหลืออยู่ครึ่งถังเออประหยัดครับพี่น้องนะครับประหยัด ใช้น้ำมันไปประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทวิ่งจากกรุงเทพสี่ร้อยหกสิบห้ากิโลนะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทนะครับดูรถที่สุรินทร์นะครับผม นะฮะ บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผมนะฮะ ข้างหลังนี่เดิมบางนะฮะรถบางทั้งคันนะครับผมคันนี้นะครับรถบางทั้งคันเลย นะสติกเกอร์อะไรอยู่ครบนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวพาดูสติกเกอร์เพจตัวนี้สำคัญเลยกับตัวรถ รถตัวคันต้องมีไอ้ตัวเนี้ยนะครับ นะครับต้องมีตัวนี้นะครับผมรถทุกคันต้องมีนะฮะ สองพันสิบสามนะครับผมดูตรงนี้นะครับ รอยเม็ดอาร์ค นี่ครับคือรถไม่เคยทำสีจะเป็นประมาณนี้นะครับผมใสๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับนี่ จะเป็นประมาณนี้นะครับ สนใจก็โทรมานะครับหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันบาทครับผม เกียร์ออโต้นะครับคันนี้ นะครับ ช่วงล่างดีแน่นนะครับผมขับดีนะครับเหยียบ speed ได้เลยนะครับไม่มีคอกไม่มีแค่นะฮะอันนี้รถบ้านนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อสนใจกับโทรมาครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผมดูรถที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผมขอบคุณครับ